กายคตาสติในวิสุทธิมรรคแปล ภาวนานิเทสแห่ง กายคตาสติ ก็แลอาทิกัมมิกบุตร ผู้ใคร่จะเจริญกรรมฐานนี้ พึงเข้าไปหากัลยาณมิตรมีประการดังกล่าวแล้ว ถือเอากรรมฐานนี้เถิด ข้างฝ่ายกัลยาณมิตรผู้อาจารย์นั้น เมื่อจะกล่าวกรรมฐานแก่เธอ พึงบอก อุคหโกสัลละ วิธีทำให้ฉลาดในการขึ้นเอากรรมฐาน7วิธี และมนสิการโกสัลละ วิธีทำให้ฉลาดในการมนสิการกรรมฐาน10วิธี อุคหโกสัลละ ในโกสัลละสองอย่างนั้น อาจารย์พึงบอกอุคหโกสัลละ7วิธีอย่างนี้คือ ทางวาจา ทางใจ โดยสี โดยสันฐาน โดยทิศ โดยโอกาส คือที่อยู่ โดยตัดตอน ทางวาจา ก็ในกรรมฐานที่ต้องมนสิการสิ่งปฏิกูลนี้ พระโยคาวจรถึงแม้ เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกก็ควรทำสาธยายด้วยวาจาก่อน ในการมนสิการ เพราะว่าเมื่อพระโยคาวจร ลางรูป ทำสาธยายไปนั่นแล กรรมฐานย่อมปรากฏ ได้ดุจกรรมฐานปรากฏแก่พระเถระสองรูป ผู้เรียนกรรมฐาน ในสำนัก พระมหาเทวเถระชาว มะไล ได้ทราบว่าพระเถระ อันท่านทั้งสองขอกรรมฐานแล้ว ก็ให้พระบาลีในภวดึงสาการ สั่งว่า ท่านทั้งสองจงทำสาธยายอันนี้แหละตลอด4 เดือน อันท่านทั้งสองนั้น ท่าน ช่ำชองพระบาลีอยู่ตั้ง2-3 นิกายก็จริงแล แต่ทว่าเพราะความที่ท่านเป็นผู้รับ โอวาท โดยเคารพอยู่เป็นปกติ ท่านจึงอุตสาหะ สาธยายทวติงสาการอยู่จนตลอด4 เดือน เลยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ผู้จะกล่าวกรรมฐานจึงควรบอก อันเตวาสิกว่า ชั้นแรกจงทำสาธยายด้วยวาจาก่อน วิธีสาธยาย ก็แลเมื่อจะทำ พึงกำหนดเป็นตอนๆมีตอน ตะจะปัญจกะ 5ทั้งหนัง เป็นต้นแล้ว ทำสาธยายโดยอนุโลมและปฏิโลม คือพึงว่า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง แล้วจึงว่าโดยปฏิโลมอีกว่า ตะ โจทันตานะขาโลมาเกสา หนังฟันเล็บขนผม ลำดับนั้น พึงว่าใน วักกะ ปัญจกะ 5ทั้งไต ว่า มังสัง นะหารู อัตถิ อัตถิมินชังวักกัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต แล้วว่าโดยปฏิโลมอีก ให้เชื่อม กับตอนแรกด้วยว่า วักกังอัตถิ มินชัง อัตถีนะหารู มังสังตะโจทันตานะขาโลมาเกสา ไตเยื่อในกระดูกกระดูกเอ็นเนื้อหนังฟันเล็บขน ผม ต่อนั้นพึง ว่าในป ภาสะปัญจกะ 5ทั้งปอดว่า หะทะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปัปผาสัง หัวใจ ตับผังผืดม้ามปอด แล้วว่าโดยปฏิโลมอีกว่า ปัปผาสัง ปิหะกัง กิโลมะกัง ยักกะนัง หะทะยัง วักกัง อัตถิมินชัง อัตถี นะหารู มังสัง ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา ปอด ม้าม พังผืด ตับหัวใจ ไต เยื่อในกระดูก กระดูก เอ็น เนื้อ หนัง ฟัน เล็บ ขน ผม ต่อนั้นพึงว่าใน มัทลุงคะปัญจกะ ห้า ทั้งมันสมองว่า อันตัง อันตะ คุณัง อุทริยัง กรีสัง มัทลุงคัง ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า มันสมอง แล้วว่าโดยปฏิโลมอีกว่า มัทลุงคัง กรีสัง อุทริยัง อันตะคุณัง อันตัง ปัปผาสัง ปิหะกัง กิโลมะกัง ยักกะนัง หะทะยัง วักกัง อัตถิมินชัง อัตถี นะหารู มังสัง ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา มันสมอง อาหารเก่า อาหารใหม่ ไส้น้อย ไส้ใหญ่ ปอด ม้าม พังผืด ตับ หัวใจ ไต เยื่อในกระดูก กระดูก เอ็น เนื้อ หนัง ฟัน เล็บ ขน ผม ต่อนั้นไปพึงว่า ใน เมทชกะ หก ทั้งมันข้นว่า ปิตัง เสมหัง ปุพโพ โลหิตัง เสโท เมโท ดี เสมหะ น้ำเหลือง เลือด เหงื่อ มันข้น แล้ว ว่าโดยปฏิโลมอีกว่า เมโท เสโท โลหิตัง ปุพโพ เสมหัง ปิตตัง มัทลุงคัง กะรีสัง อุทริยัง อันตะคุณัง อันตัง ปุปผาสัง ปิหะกัง กิโลมะกัง ยะกะนัง หะทะยัง วักกังอัตถิมินชัง อัตถี นหารูมังสัง ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา มันข้น เหงื่อเลือดน้ำเหลืองเสมหะดี มันสมองอาหารเก่าอาหารใหม่ไส้น้อยไส้ใหญ่ ปอดม้าม พังผืดตับหัวใจ ไตเยื่อในกระดูกกระดูก เอ็น เนื้อ หนังฟันเล็บขนผม ต่อนนั้นพึงว่าในมุตตชกะหก ทั้ง มูด ว่า อัสสุ วสาเขโล สิงคานิกา ละสิกา มุตตัง น้ำตามันเหลวน้ำลายน้ำมูก ไขข้อมูด แล้วว่าโดยปฏิโลมอีกว่ามุตตังละสิกา สังคานิกาเขโล วสา อัสสุ เมโทเสโทโลหิตัง ปุพโพ เสมหัง ปิตตังมัทธลุงคัง กะรีสัง อุทริยัง อันตะคุณัง อันตัง ปุผาสังปิหะกัง กิโลมะกัง ยักกะนัง หะทะยัง วักกัง อัตถิมินชัง อัตถี นะหารูมังสัง ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา มูดไขข้อน้ำมูกน้ำลายมันเหลวน้ำตา มันข้น เหงื่อเลือดน้ำเหลืองเสมหะดีมันสมอง อาหารเก่าอาหารใหม่ไส้น้อยไส้ใหญ่ ปอดม้ามพังผืดตับหัวใจ ไต เยื่อในกระดูกกระดูก เอ็น เนื้อ หนังฟันเล็บ ขนผม พึงทำสาธยายด้วยวาจาไปอย่างนี้100 ครั้ง1,000 ครั้ง กระทั่งแสนครั้งก็ดี ด้วยว่าการสาธยายทางปากอย่างนั้น ระบบกรรมฐานย่อมจะคล่องตัว จิตจะไม่ แล่นไปทางโน้น ไปทางนี้ โกฏาสทั้งหลายก็จะปรากฏ คือชัด เป็นท่องแถว ดังแถวนิ้วมือ และดังแถวกระทู้รั้ว ฉะนั้น ทางใจ สีสันฐานทิศโอกาสตอน ก็ทางวาจาทำสาธยายอย่างใด ถึงทางใจ ก็พึงทำสาธยายอย่างนั้นแหละ เพราะการสาธยายทางวาจา เป็นปัจจัยแห่งการสาธยายทางใจ การสาธยายทางใจ เป็นปัจจัยแห่ง การแทงตลอดลักษณะแห่งโกฏาส คำว่าโดยสี คือพึงกำหนดดูสีของโกฏาสทั้งหลาย ที่ผมเป็นต้น คำว่าโดยสันฐาน คือพึงกำหนดดูสันฐานของโกฏาสเหล่านั้น นั่นแล คำว่าโดยทิศอธิบายว่าใน สรีระนี้ เหนือนาภีขึ้นไป เป็นทิศบน ใต้นาภีลงไปเป็นทิศล่าง เหตุนั้นพึงกำหนดทิศว่าโกฏาสนี้อยู่ในทิศชื่อนี้ คำว่าโดยโอกาส ความว่าพึงกำหนด โอกาสของโกฏาสนั้นๆอย่างนี้ว่า โกฏาสนี้ตั้งอยู่ในโอกาส ตรงนี้ คำว่าโดยตัดตอนมีอธิบายว่า ตัดตอนมีสองคือ สภาคปริเฉท ตัดตอนด้วยส่วนของตน วิสภาคปริเฉท ตัดตอนด้วยส่วนที่ผิดกับตน ในสองอย่างนั้นตัดตอนด้วยส่วนของตน พึงทราบอย่างนี้ว่าโกฏาสนี้กำหนดตัดด้วยส่วนชื่อนี้ ทั้งเบื้องล่างเบื้องบน และเบื้องขวาง ตัดตอน ด้วยส่วนที่ผิดกับตน พึงทราบโดยความ ไม่ปนกันอย่างนี้ว่า ผม คือสิ่งที่ไม่ใช่ขน ขนเล่าก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ผม ดังนี้เป็นตัวอย่าง